ดิฉันนางสาวสุรัตนา คำบรรจงนะคะ วันนี้ก็จะมาอธิบายโค้ด Digital Input นะคะ อย่างแรกค่ะ แล้วก็กำหนดขาให้ จี พี ไอ โอ อ่าเป็นขารับสัญญาณเข้านะคะหรือว่า Input นั่นเองค่ะ ต่อมาจะเป็นอ่าอ่านค่าสัญญาณว่าตอนนี้เป็น ศูนย์ หรือ หนึ่ง นะคะ ต่อมาก็จะเป็นอ่าการแสดงผลค่าที่อ่านได้ทุกๆ หนึ่ง วินาทีค่ะ ก็จะมาดู นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะขอบคุณค่ะ ค่ะดิฉันนางสาวสุรัตนา คำบรรจงนะคะ วันนี้จะมาอธิบายโค้ด Phyton การติดดับของหลอดไฟค่ะ อย่างแรกนะคะ แล้วก็อ่าเป็น import machine ค่ะ ใช้เรียกอ่า ฮาร์ดแวร์ของบอร์ดนะคะ ต่อมาเป็น import time ค่ะ ใช้ อ่าสำหรับหน่วงเวลา ต่อมาเป็น แอล อี ดี ค่ะ เราจะ กำหนดขา แอล อี ดี เป็นขาออกนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะเป็น while true เป็นการวนลูปทำงานไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น แอล อี ดี value ก็คือเปิดไฟและส่งค่า หนึ่ง ไปที่อ่า จี พี ไอ โอ ยี่สิบหก ค่ะ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็รอเวลา สอง วินาทีค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นอ่าอ่า แอล อี ดี value ศูนย์ นะคะ ก็คือปิดไฟแล้วก็ส่งค่า ศูนย์ ไปที่ จี พี ไอ โอ ยี่สิบหก ค่ะ แล้วก็รอเวลาเป็น สอง วินาทีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุรัตนา คำบรรจงนะคะ วันนี้จะมาอธิบายโค้ด การติดดับของไฟค่ะอย่างแรกนะคะ เราก็ต้อง พิมพ์ import machine ค่ะ แล้วก็ import time แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นอ่า pin ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะเป็น การกำหนดขาตัวกดของเราค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะเป็น pin ยี่สิบหก จะเป็นกำหนดอ่า แอล อี ดี ค่ะ จะเป็น output นะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น คำสั่ง while true นะคะ จะเป็น digital value เท่ากับ pin ยี่สิบเจ็ดก็คือ ตัวปุ่มกดค่ะคำสั่งตัวปุ่มกดค่ะ ต่อมาก็จะเป็น if digital value เท่ากับเท่ากับศูนย์ อ่าเป็นคำสั่งในเงื่อนไขค่ะ ให้หลอดไฟ ติดดับค่ะหนึ่งก็คือจะเป็นดับนะคะ แต่ว่าศูนย์จะเป็นติดต่อมาค่ะ เป็น else นะคะ ก็จะเป็นอ่าเป็นนอกเหนือจากเงื่อนไขค่ะ เป็นอ่า pin อ่ายี่สิบหกนะคะ ค่ะ ก็เราก็จะมาดูกันเลยค่ะ กดไฟก็จะติดนะคะ ถ้ากดก็จะเป็นศูนย์ค่ะ ก็จะขึ้น แต่ถ้าดับก็จะเป็นหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ